สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้พ่อควานก็ฝึกให้น้องนะคะ โอปอลนะคะ ใส่ชุดนะคะ ใส่โบ <laughs> ใส่โบสีชมพูนะคะ เอ้ยน่ารักน่ารักนะคะ น่ารักมากเลย สีชมพู
มา เร็วเร็ว
อย่าดึงนะลูกป้าดึงแล้ว <laughs> ดึงแล้วดึงแล้ว พยายามถูนะคะพยายามถูออกอ้าหญิงงูหญิงโอปอน่ารักมากเลยลูก
มาลูกมา มาลงมาเร็ว
เฮ้ย คือหวานเหววแท้
เดี๋ยวไปยองใส่ขี้ต้มเหรอ
อย่าดึง อย่าดึงมันสิขาด นี่อันเนยอหย่างน้อเทิงหัวดึงแล้ววะ
แหม
ดึงขาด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 แล้วขาดแล้ว
ฮะ ฮะ
ขาดขาดทางนี้ <laughs> แน่โมเห็นทาง
ไม่ได้ออกงานหรอกมึง หามเลย
ขาดแล้ว แน่โมเห็นหุงแล้ว เอ้ย
ปิดตาไว้แล้ววันนี้
เอาขาดหมดแล้วนั่น
ว่าใครอันนี้เนาะ อ่ากัดอีก
ก็บ่บ่มัดก่อนเนาะ นั่นแหละบ่มัดบ่มัดก่อน แน่บ่เห็นแล้ว ก่อนก่อน ก่อนโบของเราจะขาดนะคะ ดึงดึงขึ้นดึงขึ้นได้อยู่ ขาดวะ เอ้ยบ่หายไฟเลยวะ เศร้ามาหาแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่อ่า โบนะคะ โบสีชมพูให้หญิงย่นของเรานะคะ ใส่ได้ไหมเนาะใส่ได้ไหมเนาะ ก็จะ
ก็มันไม่ได้มัดเลย
จะเตรียมนะคะ จะเตรียมไว้ให้น้องนะคะสำหรับวันเกิดนะคะ วันเกิดวันที่สิบเก้านะคะ พยายามรอลูกสาวมานะคะ
มาลงมาเออมาลงมา
มาเร็วมาเร็ว
เออทำทำเออทำทำทำเออ
ไม่ต้องบังคับเด้อปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนเออเดี๋ยวเขาจะไม่มา
ไม่ใช่ชุดเจตนา
<laughs> ค่อยๆไงวันนี้ก็วันแรกเนาะ วันนี้ก็ใส่ได้แค่นี้ก็ดีก็ดีแล้ว ไอ จะกินอะไร
เก็บนั่นน่ะเก็บไม่ได้จะปล่อยอยู่ใน
<laughs>
ที่นะ มาลงมามา
พ่อก็พยายามหลอกล่อลูกนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเลยมามา
เออเรียกลูกให้เข้าใกล้อย่าบังคับนะเดี๋ยวเขาไม่เข้า
เออ มาลงมาเออ มาลงมาเออ
อย่า ขาขา ถอยแล้วพ่อถอยแล้ว
มาลงมาเออ มาลงมาเออมาลงมาเออจอมจอมเออ
เออ เออนั่นเออ
จอมจอมเออ
<laughs> เพราะปกติจะมัดใส่กันไม่ใช่เหรอจะเย็บติดกัน
มันเล่นดึงอย่างนั้นเนาะ งก
อันไหน ขี้ยังไม่ต้องเก็บหรอ
เก็บเลยนะยิ้มนี่แหละ ยกเลยยกมาเลย
มาแล้วมาแล้วไปหาพ่อไปหาพ่อหาพ่อเด้อไปหาพ่อเด้อ
ไม่ค่อยเอาหนาเขามากหรอกโอ้เนาะ
เป็นยัง
โคตรเว้ย
เอ้ยเก่งนะเนี่ยน้องซันนะคะน้องโอ้น้องแซน น้องแซนก็มาปิดเทอมก็มาอยู่กับแม่นะคะก็มาทำทำงานนะคะทำงานช่วยพ่อนะคะเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวแม่จะให้รางวัล
ทีละน้อยก็ได้
ตอบแทนนะคะคนขยันนะคะ
เนี่ย
อยากได้อะไรไหมลูก ไม่รู้เลย
อือ
ไม่รู้เลย
ไปไป
ไม่รู้ ส่วนทางนี้น้องมุกดานะคะน้องมุกดา
เออเออจำจำเออเออ เออเออเออ
อ่า
เออเออเออ
ค่อยๆฝึกเดี๋ยวน้องก็เก่งเองนะคะเดี๋ยวน้องก็เก่งเอง ขาหลังนี่นางก็ไม่ธรรมดาเลย
มาลูกมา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 ลูกมามามาเลย มา
ระวังแต่ขาหลังนั่นแหละ
มาลงมาเตะถึง มาลงมาเออมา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 คนเก่งแล้วคนเก่งแล้วเออทำเลยทำเลย
เห็นไหมค่อยๆเก่งแล้วเออเริ่มเริ่มเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
เออ นี่สิว่ายังทั้งหัวมันแหละ
อืม เพราะเขาไม่เคยไงพ่อเขาไม่เคย
มาลงมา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 เลย มามามา มามาเออมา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  มาลงมาเออ มาเร็วมาเร็ว
<laughs> ใช้ใช้เสาเป็นกำบังนะคะ มาบะปอ ไว้คลาดพ่อคลาด
อะแม่
เล่นคลาดเล่นคลาด
อะ มาลงมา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 ลงมา มาลงมาลงมาลงมามา มาละมามา
เสด็จใส่บ่เนาะ
มาปอมาแล้วมา มาลงมามาเออมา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 เออเออครับเออจับจับเออจั เออดำดำเออ ดำดำเออ
<laughs> แห้งสากกับแห้งก้นอะ
รถเข็นเข้ามาไม่ได้ ได้
ไปหาพ่อไปปอไป หาพ่อเด้อ หาพ่อหาพ่อไปเออยังสนใจอยู่ยังติดใจอยู่เอ๊ะอะไรนะอยู่กับมือพ่อนะสีชมพู
มาลงมา มาลงมา เออ เออ
สีสวย
ดำดำเออ
ไอ
มาลงมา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 
เออ
อืม
เกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออ
เกือบแล้ว
มาลงมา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  มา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 
เออ
หาที่หลบที่กำบัง ที่พึ่งเอาลงมาเออมาลงมาเออ
เออ
เออมามามา มามามาลงมามา มาลงมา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  มา มาลงมาเออมาลงมาเออ มาลงมามา มาลงมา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 
ขาหลังขาหลัง
มาเร็วมาเร็วเร็วเก่งแล้วเนาะ มาลงมามามาเออมาลงมามา เออมาลงมาเออดำดำเออ เออเออ เออ เออ อย่างโบสีผู้เป็นสีดำ
ฮะ
เหยียบไปที่ตรง
<laughs> โบสีชมพูจะเป็นสีดำเหรอโบรักสีดำ
บอกว่ามือกันเลย
ไม่ได้เอาสีฟ้ามาฝึกเนาะเพราะว่าวัน วันเกิดจะใส่สีชมพู
พ่อมันใส่ไม่ได้
โอ้เหลือกี่วันวันนี้วันที่เท่าไหร่
มาแล้วมา
วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
สี่ สิบสี่แล้ว
สิบสี่ อีกห้าวัน อีกสี่วันเอาอีกสี่วัน สี่วันห้าวัน น่าจะได้อยู่หรอกมั้งโบ
เย้เป็น
<laughs> อ่าไปชันหน้ากับพ่อ ไปชันหน้ากับพ่อเอา แอะแอะแอะ
ได้หันหน้ามาว่า
แอะแอะแอะ
ข้างหลัง
ตลอดตลอด ลูกชายขยันมากเลยนะคะคนกลางนะคะน้องแซน มาช่วยงานพ่อนะคะช่วงปิดเทอมนะคะ จะเบียดอย่างเดียวเลย อืมอืม จะให้เป็นสาวหวานแหววสักหน่อยเหอะ ซนอย่างกับน้องพลายเลยนะคะ
มาเออมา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 เออมา
มาเล่มาใส่มาใส่โบสวยๆโอปอเออ
มา
เออเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก เอามุด เหม่งเอ้ยดึงพ่อดึง
ถือก็มีเลยอัน
ไม่ได้ฝึกน้องตั้งแต่เด็กนะคะถ้าถ้าใส่ตั้งแต่เด็กน้องก็จะชินนะคะตอนนี้ก็โตแล้ว <laughs> เอาแล่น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  เอาแล่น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  <laughs> หนูเป็นผู้หญิงนะปอต้องใส่สีชมพู <laughs>
ไปเอา
อยู่บ่เป็นเลยบัดทีนี้เอาอีหยังเนาะอยู่ทั้งหัวเนาะ <laughs> ลุดลุดลุดแล้วลุดแล้ว พยายามดึงนะคะเอา เอามุดมุดเข้าไปให้มันหลุดเอา ดุดดุด ยังติดยังติดอยู่หู ออกไปหลุดไป ขางหนึ่งได้เครื่องหูอ้าหลุดแล้ว หลุดแล้ว อ่าวันนี้ก็วันแรกนะคะวันนี้ วันนี้ก็วันแรกนะคะก็ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะน้องเก่งมากๆเลยนะคะน้องโอปอ อ่าแม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ